แม่เดินไม่ได้เลย แม่พยุงใช้เหล็กนะคะเขาเรียกสี่ขาเนาะเบี่ยงไป แม่เดินไม่ได้ เมื่อก่อนนั้นแม่เป็นเบาหวานน้ำตาลสูงมากค่ะ น้ำตาล 200 กว่า มีไขมันมีไทรอยด์เกล็ดเลือดต่ำ อาชีพเดิมแม่ก็ขายประกันค่ะ ขายประกันมา 20 กว่าปี ทานอาหารเสริมทุกอย่างที่เขาขายบอกว่าดีแม่ก็ทาน น้ำตาลก็ไม่ลดค่ะ อาการมีเวลาเราหิวข้าวหัวใจเราจะสั่นวิววิวหน้ามืดค่ะ เหมือนจะเป็นลม รักษาตลอด ไปหาหมอประจำทุก 3 เดือน หมอก็ให้ยาเบาหวาน ยาไทรอยด์ยาไขมัน กินก็พอทุเลาไม่ดีขึ้นค่ะ เป็นเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ไม่หาย หมอให้ไปคุมอาหารที่โรงพยาบาล 7 วัน ลดเหลือ 200 ค่อยออกมาอยู่บ้านค่ะ จะช็อกค่ะ แม่เดินไม่ได้เลย แม่พยุงใช้เหล็กนะคะเขาเรียกสี่ขาเนาะเบี่ยงไป แม่เดินไม่ได้ ไม่มีแรงเลย พอดีคุณชุติการแกมา บอกว่ามีรอยัลออยล์กินแล้วสุขภาพจะแข็งแรง กินแล้วสุขภาพดีแข็งแรง ใครได้กินก็ว่าดีทุกคนค่ะ พอทานแล้วมันอาการที่เราเคยเหนื่อยอ่อนล้าไม่มีค่ะ กระชุ่มกระชวย มีแรงจะออกไปข้างนอก ไปขายประกันบ้าง ขายอาหารเสริมบ้างค่ะ หมอบอกว่าดีทุกอย่าง ไปหาหมอทุก 3 เดือน หมอก็บอกว่าดีแล้วนะคุณแม่ อาการต่างๆดีขึ้นแล้ว ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักว่าแม่ทานอะไรเนาะทำไมสวยขึ้นกว่าเดิม <laughs> แม่ก็เลยว่า RoyalOil นี่แหละทำให้เราแข็งแรง หน้าตาสดใสได้ค่ะ ใครอยากสุขภาพดี อยากแข็งแรงเหมือนแม่ทานได้เลยค่ะ ทานเลย เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งค่ะ